<coughs> เดี๋ยวเราเหลือให้ทัชกันนะครับผมหิวข้าวกันไหมครับ
ไม่หิว
หิวเนาะ
หิว
ผมก็หิวเหมือนกันเมื่อกี้เมนูอะไรนะพี่
น้ำปู
น้ำปู มันเป็นแบบเป็นน้ำพริกป่ะครับผม
น้ำพริกหนุ่มใส่น้ำปู
น้ำพริกหนุ่มใส่ปู
ใส่น้ำปู
ชื่อน้ำปู
ใช่
ก็คือเป็นน้ำพริกหนุ่มที่ใส่ปูใช่ไหม
ใส่น้ำปู มันจะคล้ายๆน้ำปลาร้าแต่ว่ามันทำมาจากปู
คล้ายๆกะปิคล้ายๆน้ำปลาร้า
ใช่แต่ทำมาจากปู
รู้สึกยิ่งพูดยิ่งมันเริ่มไปไกลขึ้น
แต่มันลอย
อะไรกันผมเลยผมลองดูสั่ง Grab มันจะมาไหม
มา
เดี๋ยวนี้ผมสั่ง Grab เป็นแล้วนะครับผม สั่งเก่งด้วย แล้วแล้วที่กรุงเทพเนี่ยแบบเอ่อ <coughs> ผมสั่งแอบสั่งไม่ให้ใครรู้ แล้วผมก็ลงไปรับเอง แล้วผมเวลาผมลงไปพี่มอเตอร์ไซค์ก็จะแบบ มารับได้เหรอครับผมได้สิ แล้วเขาก็จะดูเมนู <coughs> เชียงใหม่สั่ง Grab ได้นะ
ได้
โอเคโอเคไม่รู้ผมมือใหม่ โอเคได้ครับผมยังไงก็ วันนี้โชว์ที่เชียงใหม่นะครับผมก็ มันนานมากแล้วผมจำไม่ค่อยได้ครับว่า แฟนคลับที่เชียงใหม่เนี่ยคือ energy เป็นยังไงครับผมวันนี้เดี๋ยวผมรอดูทุกคนนะครับผมวันนี้อยากนั่งหรืออยากยืนครับ
ยืน
ยืนเนาะ อยากมาใกล้กว่านี้ไหม แต่ว่าถ้ามาใกล้กว่านี้มันจะ มันจะเห็นผมชัดไหมครับเพราะว่า มันกลัวมันจะติดสายตา นิดนึงไหม อ่ะเดี๋ยวเราเทสคนหนึ่งคุณแม่ช่วยผมหน่อยได้ไหมครับ คุณแม่เดินมา คิดว่าตรงไหนดีครับ ตรงนี้เลยไหม ใกล้กว่านี้อีกไหม
ไม่ไม่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ฮะ
ไม่ได้กล้องไม่ได้
ได้อีกเหรอ ไม่ได้ประมาณนี้ไหม เอองั้นผมดึงให้ดูเห็นไหมครับเห็นไหมคุณแม่ยังเห็นไหมครับ เวลาอยู่ข้างหลังเงี้ยเห็นปะ เห็นนะ โอเคโอเคโอเคได้เทสสายตาทุกคน happy กับตรงนี้ไหมครับเพราะว่าถ้าเกิดขึ้นมาถึงตรงเนี้ยข้างหลังก็จะตามขึ้นมาหมดเลยนะครับ เอาปะ ฮะ มีคนเอามีคนไม่เอา ไม่เอาอยู่คนเดียวทำไมถ่ายรูปไม่ได้ พี่อยากเอากล้องเข้าปะ เอาวะ โอเคเดี๋ยวผมจะได้ห้ามจับกล้องวันนี้นะครับ โอเคโอเค ห้ามจับกล้องนะครับวันนี้ โอเคมีอะไรอยากได้อีกไหมครับ ฮะ อยากได้อะไรนะ อยากได้ผม เดี๋ยวเดินลงไปเดี๋ยวเจอกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันนะเดี๋ยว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 เราให้ทัก